มาอยู่ในมือ ZZT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่คือ vivo V หกสิบ ครับ มาแกะกล่องพรีวิวกันหน่อยดีกว่าครับ แน่นอนนะ สีที่เราได้จริงๆมีอยู่ทั้งหมด สอง สีนะ แต่เขาก็จะมีให้เราเลือก สาม สีนะครับ ก็คือสีฟ้าสีนี้ สีเทา สีม่วงนะครับ เลือกได้เลย แต่สีม่วงเนี่ยก็จะออก feel แบบแดงๆนิดนึง และของภายในกล่องนะครับที่จึ้งมากๆคือเคสครับ แล้วเคสเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามสีเครื่องเลยนะ คือคุณเลือกสีไหนคุณก็จะได้เคสสีนั้นแน่นอน หัวชาร์จสายชาร์จมีมาให้ และรอบนี้ เก้าสิบ วัตต์นะครับ และสีในมือของผมที่ว่าสวยมากคือ Summer Blue ครับ โอ้โห มีความฟ้าฟ้าๆแล้วก็ออกชมพูเหลืองๆหน่อย เออ สวยมากนะ และจอ refresh rate รอบนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่แล้วครับ touch ลื่นๆนะครับ แล้วจอขนาดใหญ่มากนะครับ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วครับ จอเป็น AMOLED ด้วย ความสว่างหน้าจอรอบนี้ก็สูงขึ้นมาเป็น ห้าพัน nits แล้วก็ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องคือมันดูพรีเมียมมากขึ้น และขอบหน้าจอเนี่ยบางเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดหก มิลเท่านั้นนะทำให้เราจับถนัดมือมากขึ้นจริงๆครับ และกล้อง main หลักอีก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ รวม Ultra Wide อีก แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ยังเด่นอยู่คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รวมถึงชิปเซตที่อัปเกรดจาก Snapdragon เจ็ด Gen สาม เป็น เจ็ด Gen สี่ แล้วนะครับ และเสริมขึ้นมาเป็นแบตเตอรี่ที่อึดขึ้น หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ และที่ผมว่าเด็ดกว่าสเปคคือของแถมครับ เขา X กับทาง Pop Mart ครับ และเป็นคอลเลกชันของ Cica ครับ น่าสนใจมาก ๆ นะใครที่ pre-order ก็จะได้รับส่วนนี้ไปเลย และนี่คือ vivo V หกสิบ ครับ รอดูรีวิวเต็มหลังจากนี้ได้เลยครับ